สิมากวดแม่หรือกวดลูกบาด
สาว
ปอสาวเลย
สาว
อ่า ทะลุเป้าทะลุเป้า เย่ เออน้ำชีนี่นี่เอาไปให้เอ้ยกินไป เอาไปให้เอ้ยไปผู้ละอันผู้ละอันเด้อ อู้หู เออ นับเด้อเอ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 า อ่ะ นะ <laughs> ให้ป้าอันเด้อน้ำเด้อป้า อันลุงผู้ชายนี่เด้อเด้อผู้ให้ป้าพุ่น เออ อ่ะ จักเบิดเลยจักจักตุกบุเดี๋ยวนับได้เด้อ เออนี่นี่ให้อ้ายพี่ให้อ้ายให้อ้ายให้อ้ายพี่นำ อืม พี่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  เออ โพโพให้ให้ป้าข้างหลังพี่เอาอีกนี่นี่นี่ นี่ <laughs> เออนี่ทั้งผู้ป้าข้างหลังเออโดย ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาอีกบัดนี้ ก็ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ตื่นมาเช้ามาบ่เตียงก็ <coughs> เดี๋ยวนะสิประสานหาทั้งบ่จันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเอาจังใด สิกลับมาบ่หรือว่าแนวใด อ่าแต่ว่าก่อนอื่นนี่ตอนเช้าๆนี่บ่เตียงก็ อ่าสิพาทั้งสาวใบเพิ่นไปหาหมอก่อนเพราะว่าฮอดมื้อหมอนัดเพิ่นฝากท้อง แล้วก็ทั้งตู้เม่พี่น้องเอ้ยที่จริงนะตู้เม่ก็ไปนำมื้อนี้แต่ว่า อ่า บ่เตียงเองนี่แหละเนาะ อ่าเจ็บหัวกินยาก็ได้นอนตื่นสวยในแปดโมง ตื่นมาน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยตู้เม่เพิ่นกินข้าวก่อนแล้วว่าซั่นเพราะว่าไปเดี๋ยวต้องตรวจเลือดแต่เพิ่นบ่ให้กินข้าว อดข้าวไปเนาะ อ่าก็เลยตู้เม่เพิ่นว่ามื้ออื่นสิไปเพราะว่าอยู่สวรรค์นี่แหละบ่แม่นอยู่มุกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลยมื้ออื่นเพิ่นสิไปแต่ว่ามื้อนี้จะพาทางสาวใบเฟิร์นไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่จันมาก็ หรือว่าจะให้บ่จันเหมารถเหมาแท็กซี่มาลงมุกดาหารแล้วก็ตอนช่วง บ่ายๆบ่เตียงสิไปรับเอาหรือว่าจั่งใดบ่ฮู้ ถ้าบ่มีรถก็ ถ้าเราสิมาก็ต้องต้องได้แล่นไปรับเอาเรา พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายมันก็ยากอยู่เดะ เดินทางก็ อ่าช่วงนี้ก็ฝนก็ตก ดุๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าบ่มีรถดีๆก็ อ่าเฮาก็ไปเอากันกลับมาก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าอยู่ก็ อ่า ค่าใช้จ่ายคงสิหลายเนาะ อ่าแล้วก็ ยังบ่ฮู้ว่ามื้อวันที่หกนี่กับหมอสิว่าแนวใดอีก พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่าไปถามหมอคักๆก่อนเด้อว่าซั่น ตั้งแต่คนที่ถึกมาอันน่ะบ่แม่นคนที่ถึกคนที่โทรมาหั่นอาจจะเป็นอ่าเขามาแกล้งมาหยังว่าซั่นพี่น้องเนาะ อาจจะบ่แม่นหมอ แม่นได้พี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวจันก็ จำเสียงได้ ว่าเป็นคนใดคนใดนะ อ่าเนาะแต่ว่าเพื่อความแน่นอนก็สิบ่เตียงสิให้บ่าวจันเข้าไปถาม ในโรงพยาบาลอีกครั้งหนึงเพื่อความแน่นอนแล้วก็ จังว่ากันน่ะตอนบ่ายจะจะสรุปได้พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็พาสาวใบเฟิร์นไปหาหมอก่อนเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ อ่าเดี๋ยวจะคุยกันต่อไปเรื่องนะพี่น้องเอ้ยไป เดินทางไปนำกันบัดนี้ อึ๊บ ไป อ้าวสบายดีเด้อ ในอีกหน่อยในอีกใหญ่
เล่นพูดคือกันเลยนี่
อ่า อ้าว
บ่ได้เบิ่งเนี่ย
ถ้าจะไปใช้โลกนะ
ไป
ฮะ
แม่
ไปกวดแม่ แม่เป็นยังจะไปกวด
คุยรถยัง
มีน้องน้อย
แม่มีน้องน้อยอืม อ่าอีหล่าแพงอยู่บ่น้องน้อย ฮะ โอ้อีหล่า
บัดคืนคืนเนี่ยเพื่อมันสินอน ได้นอนนอน
อี อีหล่าสิเลี้ยงเลี้ยงได้บ่ลูกเลี้ยงน้องได้บ่ อืมอุ้มได้บ่ เห็นแล้
จะจกเปล่าล่ะ
ว จะจบจะจบอืม ครับ อ่ะสบายดีป่ะลุงนะเนาะอืมไปนำกันเลย
เหี่ยวนะ
เอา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 ลงนั่งลงกับเจือเลยลูก
นั่งลงนั่งลง
อันนี้พอฮักอีกได้นี่ อืม
โอ้ย ได้เห็นทางของบัวเตียงเลย
อืม
ว้าย
ไปไปเดินทางพี่น้องเอ้ยไปเจอกันพุ่นแหละเยี่ยมช่วยเนาะ ไป ไปกันเลยบาทนี่ มาโตบาทนี่ อีเว้ยใช้ลงใช้ ฮอดแล้วบ่
พอเดี๋ยว
บังไหนบังไหน ผมมองใช้นะ นี่นี่อันนี้อันนี้ แม่นบ่นี่บ่ เออเข้านี่บ่ โอ้ ไปไปฉัน ไปเข้าเข้าเข้า
ใกล้เนี่ย
เห็นทานกาแฟ
อืม
ช่างจะมา
ของจอดรถ
เข้านี่เข้านี่เข้านี่ ฮอดแล้ว
จะโบไปดี
อืม
ใช้เกือบลูก
ไปไปไป
ตีตะปะตะปะตะ
เตรียมพร้อมบาทนี่ อ่า
จับยาไปไป
ว้าย
อืม
นั่งลง
อืมเดี๋ยวพักเดี๋ยวพัก
ได้แล้ว
ไป ไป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  อ่าสบายดียัง สบายดียังลูก สบายดีสบายดี <laughs> โดย จักโลจักโลบอกเอ้ยดู บอกเอ้ยจักโล ฮะ
เก้าห้าสิบ
ชาวโล <laughs> สบายดี <laughs> เฮ้ยสบายดี <laughs> ติดไปติดไปติด ดู ชั่งน้ำหนัก สิมากวดเมหรือกวดลูกบ้าน
สาว
ปอสาวเลย
สาวโล
อ่า ทะลุเป้าทะลุเป้าเย่ <laughs> เออน้ำหนักลายดีใจไหมลูก บอกป้าด้วยบอกป้าหมอด้วยมาพี่มาพี่มาพี่ จักโลจ้าจักโล อืมสีชมพูหมดเลย
ไอ้สีขาวแม่
สีชมพูหมดเลย บิวลี่
ไอ้สีขาวแล้วแม่
ฮะเข่าก็ได้จังเขาเลย รอให้หมอเอิ้นกัน
จะกินนะ
น้ำได้น้ำเย็นนะลูกเจ็บคอเลยเอาเอาเอาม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 าใช่มา มาไว้
อาจารย์
เจ็ดเปื้อนของเพิ่นเด้อเอา
ฮ่าวัว
คอยเด้อนี่นี่นี่ตัวนี้ ค่อยๆเด้อลูกเด้อ โอเคไม่ต้องกินหลาย กินอีกกินอีก กินอีกเอาอิ่มๆรอบๆบัดเอากินหลายเทื่อโอ้ย เบิ่งเบิ่งอ่ะจับ เอ่อพอละ พอบ่ อืม มามามาทิ่มพี่มานี่ มาทิ่มพี่ไว้ นี่เปิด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  โอเค เก่งเก่งเก่ง มากวดน้องบิวดูกวดน้องบิวดูมาไว้ ฟังพอบอกอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ เอ้ยหมอจับซักก้นไหน จะบ่ย่านบ่ ซักให้ได้ เด้อ อืม อยู่หูๆเลยลูก อืม อ่ะนั่งถ่ายแม่แม่เพิ่นยังเข้าไปกวด เช็คเบิ่งท้องเบิ่งไส้อยู่ โอ้อยู่ใน
แม่แม่ไปหัวยังไงนะ
หึ
แม่ไปหัวยัง
หึ หัวหยัง
กิน
<laughs> ตะพังเด้อ ตะพังไม่ใบออกมาเด้อ
แม่เสียงน้อง
เสียงน้อง
เสียงน้อง
อืมจะฟังเสียงน้องลูกเด้อ อืม เห็นบ่เสียงน้อง เสียงน้องฮ้อง
เชียงนอก
อืมเสียงน้องฮ้อง ว่ะ เอ้ยบิว เอ้ยบิวมาเบิ่งน้องแน่ว่ะ บ่ บ่ลูก อืม
เชียงนอก
อืม
บ่
โดย
เชียงน้ำผม
อืม
น้องทัด
อืม อ่ะ
เขาก็เห็น
เสียง บ่เห็น
เขาก็เห็นเนาะ
บ่เห็นนะลูกเพิ่นบ่ให้เบิ่งเพิ่นปิดไว้แหละ
เปิดบ่เคย
ปิดไว้แล้วลูกล่ะ อืม แล้วแหละเป็นได้ถามแม่ดู ถามแม่ดูลูก
มานั่งคืน
อืม วัดความดันไหม ยินบ่เสียงน้องเมื่อกี้นี่ควัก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 อ๋อ
เสียงแบบไหน
น้องเอิ้นเจ้าบ่จัง
เอื้อยเอื้อย
อืม อืมเอ้ยมาเอาน้องแน่บ่ะ มาเอาน้องไปอยู่น้ำแน่บ่ะอื้อ <laughs> ชุดเพิ่นสีชมพูเข้ากันเลย <laughs>
บำรุงมือกินเนาะ
อืม
ยาบำรุงต่อเลยเดือนหน้าตีเอโกขึ้น
ไม่อยากได้ดอก
ปกติทุกอย่างเนาะ โอเค มีแต่ยาบำรุงเพิ่มเติมหั่นแหละอ่า
ตื่ม
เอาอันนี้ก็อยากกินนมกินนม <laughs> พังหมอเว่าก็ลูกเออเพิ่นเอายาให้แม่ก่อน ป้าหมอเว้าฮะ
ก่อน
อืม
อยู่เลยบ่
อยู่ อยู่น้ำป้าบ่ใช่ ฮะ มันจะกินนมกินนมอย่างเดียว อืม
ชุดก่อนมันมีสองอย่างบ่เพิ่นให้
หาอย่าง
สิเอาคือเก่า
บ่ได้เอามาบ่
เลือดคืนเนาะ
อืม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  เอาให้ให้เพิ่นหน่อยเดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่เดือนหนึ่งมาเดือนหนึ่งถามที่ปกติเนี่ยปั่นท้องแห้งมีเลือดมีน้ำเนี่ยออกมา
อืมโดยโดยโดย
ที่กินยาบำรุงติดตาม
โดย สี่บ่ อืม ไปลูกขอบใจก่อนขอบใจป้าหมอก่อนขอบใจเด้อ <laughs> ไปใช้ลูกนะ ฮะเคยเด้เด้เคยเด้ โอ้ ป้าโธ่ อ่า จะใช้น่ะ บ่ <laughs> อยากกินโจ๊ก เอ้าบาดนี้เอ้า อ่า
ใช้เงินน่ะ
ใช้เงินได้ใช่
เงินไว้สามแม่
หืม
ใช้เงิน
ใจว่าไหนลูกมันให้แกะ
เงินมาก่อน
เอา ชื่อของกระจายเงินได้ลูก บ่มี <laughs> โอ้จะเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้แบบนี้น่ะเออหมูเย็นไปกินของเพิ่นบ่ได้ตำรวจจับได้แบบนี้น่ะ
โอ้เรียบร้อย
โอ้ ตายเดี๋ยวจะดึงแบบฉันน่ะเฮ้ย
เอาขอเงินน้ำมันเตียงใจได้บัดนี้
อืม ขอเงินก่อนน่ะขอเงินจ่ายก่อนฮะ
ขอเงินก็ได้นี่
ฮะ
เอาเตียง
เฮ็ดได้ไดบ่จับเจือบ่จับเจือ
พอ
นั่นน้ำฟ้า
เอามาเงินน่ะ <laughs> มันโอ้ยบ่แม่นขออันนี้
ขอพอเตียง
ไอ้เว้าดีๆแหละ
พอเตียงขอเงินแน่
เว้าดีๆแหละลูก
เอาไว้
เลี้ยงเขามัน
เออเจ้าสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
จ่ายโจ๊กวันนี้
มาพี่
เอาเตียงมาหาเตียง
ฮะ เจ้าสิเอาเงินไปเฮ็ดเจ้าสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
จ่าจ๊ก
จ่ายจก <laughs> จ่ายจก <laughs> คือหยังว่าจ่ายจกจ่ายค่าจกว่ะเออโอเคใช่
กินบ่
มาพี่มาพี่เอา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 น้ำไปเอาน้ำไปให้ ให้อ่าสาวคนกินเนี่ยไป นี่เอาโออิชินะ โออิชิลูก เออโออิชินี่นี่เอาไปให้เอื้อยกินไปเอาไปให้เอื้อยไปผู้ละอันผู้ละอันเด้อ อู้หู เออ นับแล้วเด้อเอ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 า อ่ะ นะ <laughs> เออมาอีกมาอีกวันนี้ <laughs> เอาให้แม่เด้อ โอ้จุดจุดจุด จับนะ มาอีกมาไหมลูกมาไหม เอาไหม เฮ้ ให้ไปให้เบิกกูคนเด้อ ปูปูปูไปให้ป้าหมอผู้นี้เอาสองอันเลยเอาสองอันผู้ปู ไปให้ป้าหมอเด้อ
หมูหน่อย
<laughs> อ้าว เอาอีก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 อ่ะ
ไอ้คนนี้
เอาให้ไปอีก
ป้าคนนี้ดิ
อ่ะให้ป้าไปให้ป้าเด้อน้ำเด้อป้า เออ เล่น ไปมีเอาอีกเอาอีกอีกเอาไป ใส่ เอาเอาเอาอีกเอาอีกเอาไปยังทันได้ได้
มา
พี่
มาบิวมาเอื้อยพี่เด้อ
นี่นี่นี่อันนี้ดินี่อันนี้อันนี้เอาสองอันสองอันสองอัน <laughs> โดย โดยเอาอีกอีกให้เพิ่นอีกผู้อยู่ทางในเพิ่นเด้ เอาข้าให้เพิ่นไปข้าให้ป้าไป เออ ฮะ จะจะขวดเลยนับเด้อ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาลายแท้ดิอันนี้ให้เราให้เอาให้อันลุงผู้ชายนี่ได้อเด้อผู้ให้ป้าพุ่น อ่า อ่า จักเบิดเลยจักจักตุกบุเดี๋ยวนับได้เด้อ เออนี่นี่ให้ไอ้พี่ให้ไอ้ให้ไอ้ให้ไอ้พี่นำ อืม พี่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 เออ ผู้ผู้ให้ให้ป้าข้างหลังพี่เอาอีกนี่นี่นี่ นี่ เออนี่ทั้งผู้ป้าข้างหลังเออโดย อ่า ยังยังไผอีกยังไผอีกบัดนี้ เด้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 เอื้อยเอื้อยเอื้อยอันน่ะบ่เอื้อยหุ่นดีๆนั่นเด้อ่ะ เออ จะนับนับเบิ่งเด้อนะ ให้ได้ป้าป้าป้านี่ได้หรือบ่ยังยังได้หรือบ่อ๋อโอเค จักจักตุกบุกบาด
ตัวเองในสายกินอย่างบัดนี้
เจ้าของกินโจ๊ก กินโจ๊ก
เจ้าหน่อยให้แม่จะป้อนเด้อ
ไปถามไปถามป้าโมไหม ฮะ ถามถามป้าโม
เขาจะไม่มีอันเก้าสิบมียังคายแล้ว
ยกตู้ยกตู้ไปใช่
เออนมตัวเองเนาะ
นม
เอามาตั้งอยู่ไหม
โดยเอาเงินเงินไปจ่ายไปแบบนี้
แสนแสนห้าสิบพันกีบ
แสนห้าสิบพัน เงินไปจ่ายเพิ่นได้อลูกเด้อ เงินจ่ายลุงปะแสนห้าสิบพันเนาะนี่นี่ โดยขอบใจเด้อนบมือน้ำเจ้ากะนบนบมือนบมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆเอางามๆเอางามๆโดย แซ่บบ่แซ่บบ่ นมอยู่ห้องหมอแซ่บบ่ โอ้ยนี่คือเจ้าของกระบึด อ่า ให้มันเย็นก็ได้ลูก
เย็นก่อนอุ่นก่อนจะได้กิน
อยู่ใช้นี่นะอยู่ใช้ ห้องหมอห้องหมอยัง ห้องหมอยัง
นานาชา
แหน่แม่บอกเมื่อกี้นี่ห้องหมอยังดอก ห้องหมอนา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 ชาติ เออจื้อเด้อบัดนี้เด้อ เด้อมีตู้ถามว่าเจ้าสิไปใช้ ไปห้องหมอนานาชาติบัดสิเด้อ เออ จื้ออยู่บ่บัดนี้จื้ออยู่บ่
เอามือ
พ่อบ่พามาจื้อบ่
มือหน้าพาแม่มาเด้อ
อ่า
กินอะไรดอกกินอะไร
สามีเพิ่นไปกินข้าวมื้อนี้ก็ได้
ฮ้อนได้ลูกคอยเอ๊ะ
เบิ่งพ่อเบิ่งให้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปเรียบร้อยแล้วบ่บาดนี้
ว่าไม่คือใช่ไหม
ได้แล้วเอ้าป้าหมอเพิ่นแถมกระเป๋าให้พร้อมนี่ขอบใจยังขอบใจยัง ขอบใจเด้อว่าสิลูก
พายค่ะคือ
ขอบใจมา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 เอากระเป๋ามาพี่ก่อน ขอบขอบใจป้าขอบใจลุงก่อนไว้
งามก็หัว
อ่ารักกันก่อนรักกันก่อน <laughs> ไปไปรักกันก่อนไหมรักกันก่อนจังเมื่อ ยังเขินอยู่ท่านได้ลึง อืม โดยขอบใจก่อนค่ะขอบใจก่อนนมมือขอบใจเด้อก้มหัวงามๆก้มหัวงามๆเออ <laughs> บ๊ายบายกันบ๊ายบาย อ่าไปพะนี่ไปไปไป โดย <laughs> โดยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> คอยลงเด้อ นี่ <laughs> ค่อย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  โอเค ไปไปไป ไปพี่น้องไอ้กลับก่อนบัดนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครมาอ่าเช็คประจำเดือนซื่อๆพี่น้องเอ้ยอ่าเดือนหนึ่งเพิ่นให้มาเช็คเทื่อนึงเนาะ
เอาเมีย เอาเฮ้ย
ไปไปบัดนี้ไปบายป้าลุงก่อนสบายดีป้าลุงก่อนไว้
โอ้ยสบาย
สบายดีเด้อป้าลุง
กินยังลูก
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัว เดินทางก่อนบัดนี้เนาะมากวดอยู่ห้องหมอเก่ามาผ่าท้องอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โรงหมอนานาชาติสวรรณเขตเนาะ เพิ่นก็บริการดีพี่น้องเอ้ย ราคาก็ย่อมเยาเนาะบ่ถือว่าหนักหน่วงเกินไปพี่น้องเอ้ย อาจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะอ่าทั้งเมื่อส่งทั้งสาวใบเพิ่นแล้วก็ กลับไปรับเอาบ่จันเอ่อสาวหน้าอีกบัดนี้ กลับมาฟังเล่าก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า ยังทันได้ผ่าตัดวันที่หกพุธว่าซั่นโอ้ยเนาะ อ่าวันที่หกเดือนหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าก็จังว่ากันอีกใหม่อีกเนาะมากลับบ้านกลับเมืองก่อน อยู่พุ่นก็บ่มีเงินเช่าห้องเช่าห้องค่าใช้จ่ายมันก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอาจจะได้ก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าจังใดก็ เดินทางไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องยามนี้ก็เข้าสู่ยามฝน ฝนฟ้าก็คะนองแน่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ไปเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง